เป็นมะเร็ง ไหนลุงบอกจะให้ปืนผมติดตัวไว้
ค้นพบยูเรเนียมแล้วคุยเลย
ยูเรเนียม 8 นาฬิกา
ค้นพบแล้ว กำลังตรวจสอบพื้นที่รอบๆ
ไม่เป็นไรเอาเลยลุง สูบเลย
เรียบร้อย
โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เพราะว่า ให้ตายสิ Live Stream ผมมัน
เอาอะไรเพิ่มอีกไหมฉันว่า
หลุดออกจากการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ของ YouTube นะครับยังไงก็ขออภัยด้วย
ครบแล้วนะ
อาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตฝั่งผมเอง
มีหรือเปล่าฉันไม่ลงเรือ
ไม่มี
หรืออาจจะเป็นที่ฝั่ง YouTube ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เข้าไปเรือเลย
หรือเชื่อมต่อฝั่ง YouTube ไม่ได้เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวผมกลับเข้ามาต่อเลยแล้วกันนะครับ
กำลังตรวจสอบรอบลำเรือขอเวลาสักครู่
12 นาฬิกาเหมือนมีอะไรขยับเข้ามาใกล้เรือ
กำลังออกไปตรวจเช็ค
นะฮะ
เปิดใช้งาน Combat
กลับมาที่เรือแล้ว
ทำการออกไปตรวจเช็คนอกฮอเรือ กำลังซ่อมแซมด่านฟ้าเรือ พบเจอสไปลิง
จุดค่อนข้างเล็กกับลุง
สไปนิ่งไม่ใช่ crawler เนี่ยฮะตัวใหม่เนี่ย
สไปลิงเป็นสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่สามารถยิงเข็ม
ติดอยู่บนหัวเรือ
ให้กับยิงโบและทะลุเข้ามาในยานได้กำลังนำเข็มกลับไป
รับเสิร์ฟ แจ๋วเลย
เก็บกู้ซากเรียบร้อย
พยายามว่ายอยู่รอบๆ
บางครั้งศพ มันก็เป็นศพจริงไม่ใช่ตัวที่มีชีวิต
อ๋อ
อะไรก็ดีกว่า Silent Husk ทั้งนั้นแหละ
เคยมีเรื่องเล่าในหมู่ตลกว่า มีตัวตลกที่ว่ายน้ำอยู่ในน้ำได้ สมญานาชื่อ Deep Sea Clown เก็บกู้ซากสไปลิงอีกตัว กำลังนำกลับมา กำลังนำเข็มกลับไปให้ด็อกเตอร์
ทีมขุดแร่เป็นไงบ้าง
แร่เรียบร้อยไหมตอนนี้เลนเรดาร์ไม่มีแร่แล้วนะ
แต่ผมได้นำ Alien Blood มาใส่ไว้ในตู้ให้
ขุดแร่เสร็จสิ้น
โอเคไปพิกัดไหนต่อลุง
แป๊บหนึ่ง ขึ้นกันหมดยัง
ได้ดูเรียบร้อยแล้วขึ้นมาหมดแล้ว
รับทราบ งั้นเราก็ไปหา รัง crawler ต่อ
คอลเลอร์ใกล้ๆ 500 เมตร
รับทราบ โดยประจำการที่คันเด็ก
ยับนั่นแหละไปเลย
เดี๋ยวออกเรือ
สวยสวย
ตอนเลยอีก300
ตัวรบแร่ที่12 นาฬิกา เอาไงกัปตัน
ถ้าเห็นก็ยิงมันเลย
แร่โว้ย
แร่เหรอไม่ขุดไม่ขุดฆ่า crawler กัน
โอเครับทราบ
120
ไม่ใช่แร่อะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่
ไกเลด้า
ไม่เอา
พอเรียกหรือเปล่า
ตอนนี้
101
ไอ้แท่งเหลืองให้คิดว่าเป็นกำแพง
ลดระดับแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ รอมันวิ่งหา รอมันวิ่งเข้าระยะ มาไหม พอเห็นมันพุ่งปุ๊บก็ถอยยาวเลยนะ นั่นแหละนั่นแหละ
เหมือนเป้าหมายยังไม่เข้า เก็บเป้าหมายมาแล้ว
ถอยยาวถอยยาวเลยนั่นแหละนั่นแหละ
ถอยไปแล้ว
12 นาฬิกาบนหัวทักทายมาหน่อยจิมไปทักทายมาหน่อย12 นาฬิกา ฝูงหนึ่งอยู่ 11 นาฬิกาเอาตัวหลังเราก่อนจิม
โอเค กำลังขึ้นไปทาง 11 นาฬิกา
เดี๋ยว ถอยยาวถอยยาว
งั้นก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามากลับมารับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ
ห้ามให้มันอยู่หลังเรา
เพราะว่า live stream มีปัญหา 3 รอบแล้ว
ทาง 11 นาฬิกา
รอบแรกน่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตผม แต่รอบ 2 นี่ไม่แน่ใจว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
รอบ 2น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมกันแต่รอบ 3 น่าจะเป็นปัญหาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของ YouTube เพราะว่าผมไม่
ไปใกล้ๆมันหน่อย
ระยะ 11
ไม่ต้องอาย
สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ของ YouTube ได้นะครับ
ขยับไป 12
นั่นแหละไม่ต้องอาย
คิดว่านะเดาๆ
12
กำลังขยับ
ผมเองก็
นาฬิกา
เข้ามา
ไม่ได้ทราบสาเหตุจริงๆของมัน
กระจายกำลัง
แต่มันไม่สามารถเชื่อมต่อกับตัว YouTube ได้เลย
กำลังขยับเข้ามา
โปรแกรม Live Streaming ต้องคอยเช็คดูตลอดเลยว่ามันยังไลฟ์อยู่เลยหรือเปล่าเสถียรอยู่ไหม มันคอยแจ้งแล้วก็ดูในช่องเรื่อยๆนะครับถ้ามัน
ดันหน้าเลยไม่ต้องถอย มันแตกไปเลย
มีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แค่คอเลย
กำลังตรวจเช็คโซน่า
เยี่ยน ไปฝูงต่อไปจิม
โอเค
เจอเดมอน ห่างไป62 72 เมตร
ปาดไปเลย
ครับ
คอลเลอร์ประมาณ500 เมตร
โอ้ย ล่ามันเลย
พบเจอ mechanic ได้รับบาดเจ็บ
200
ดูเหมือน mechanic จะถูกยิงที่ขา
อ๋อ
อย่าพึ่งจุดแดง
170
ไป
มากจุดแดงมันแค่จุดคร่าวๆให้พึ่งเรดาร์ไว้
ซ้อมน่ะมันบาดแผลจำลองน่ะไม่ต้องห่วง
101
ค่อยๆค่อยๆอยู่ข้างหน้าเลย3 นาฬิกา เข้าไปทางท้ายมันหน่อย
กำลังลดระดับลง
เจ๋วเจ๋ว
ขึ้นไปทาง2 นาฬิกา
นั่นแหละ
2 นาฬิกา
กำลังมุ่งหน้ามา
เดี๋ยวไม่ต้องถอยตัวเดียวตัวเดียวอย่าไปกลัว
Neutralize
ซ้ายใช่ค่ะ
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว good killing good kill good kill
ออกระยะ
ดันเลยดัน
ออกเรือ
เดี๋ยวตายหมด
โอเค
ไปขุดแร่หน้าเราเลย
อ่ะเด็กใหม่มานี่เด็กใหม่มานี่เดี๋ยวฉันจะพาไปขุดแร่
ได้ตรงหน้าใช่ไหม
ใช่ ไอ้ตรงจุดแดงน่ะ
จะ
เดี๋ยวนะ
มานี่
เราไปไกลตรงแร่นะ
มาข้างหลังข้างหลัง
ระวังภูเขาน้ำแข็ง
อ๋อขอหยิบเอทานอลที่อยู่ใน
มันไปเลย
large steel cabin ใหญ่เอาไปไว้ในห้องหมอนะหมอใช้ทำยาน่ะ
เอาเดี๋ยวเรามีสิ่งของเรา
ตรงนี้กับผมใช้ในการเติม
เออถึงแล้วบอกนะเดี๋ยวเรา
welding tank คุณหมอ หากต้องการสามารถแบ่งไปได้
ไอ้หนูไอ้หนู
สายตาไม่ค่อยดีอะลุงสายตาไม่ดีมันเลย
ดึงเรือขึ้น
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ผมต้องการเอทานอลครึ่งหนึ่งในการเติม
ดึงเรือขึ้นดึงเรือขึ้นจะชนแล้ว
welding tank รบกวนทิ้งไว้ผมครึ่งหนึ่งด้วยคุณหมอ
เอทานอลใช่ไหม
42 พอรู้ไหมเราจะหาโพแทสเซียมได้ที่ไหนนะ
ถูกต้อง และหาโพแทสเซียมจากการจัดการพวก crawler มีโอกาสที่จะได้ผิวหนังแข็งของพวกมัน
อันนี้ถึงจุดขุดยะหรือยังน่ะจุดขุด
และก็มัด raptor
ยังอีกนิดนึง
แต่รอบหน้าต้องไปเก็บพวกมันละ เราต้องการโพแทสเซียมในการอัปเกรดเรือ
รับทราบ
กำลังขยับเข้าไปใกล้ที่สุด
เอาทีมขุดเตรียมพร้อม
เตรียมอยู่แล้วนะรอรอ
แร่6 นาฬิกา
เตรียมใน3 2 1ลงได้
เอ๊ะ
แน่อยู่ระหว่าง6 กับ 5
กำลังออกไปคุ้มกันทีมขุด
รับทราบเดี๋ยวฉันจะอยู่เฝ้าโซน่า
รับทราบอาวุธพร้อม handheld พร้อม
มันไม่จริงนี่หว่า
เขาเปิดประตูผิดด้าน
ทำไมมันเปิดเปิดปิดปิด
ดูเหมือนจะ Defense Bot จะทำให้ประตูรวนกำลังนำ Defense Bot ขึ้นไปอยู่ที่ห้อง Security
ไหลตรงไหนสุด ไม่ได้นะ
ค้นพบแร่ iron ore ไอ saponite แล้วก็ galena ทั้งสอง
ขุดมาเลย
Handheld Device ใต้เรือ
ทีมคุณกำลังลงไปผมเฝ้าโซน่า
อยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วก็อยู่ที่คันเด็กด้วยตอนนี้
ช่วยผมหน่อยครับไหนก็ไป
เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงใครว่าเด็กอินเทอร์เหรอ
กดจับวิทยุได้ลุง
อ้าว คุณเกเบรียล แป๊บนึง
เขาอยู่ห่างออกไป
เจ้าไอ้จิม
200 เมตร
ว่าไงลุง
200 เมตรใช่ไหมเดี๋ยวขุดให้เสร็จก่อน
ระยะค่อนข้างไกล
โอเค เกเบรียลได้ยินผมไหมเกเบรียล
เขาห่างกับเราอยู่อะ
ได้ยินครับ
ขับเรือเป็นไหม
ครับไม่เป็นครับ
ผมอยากจะให้คุณหาคอนโซลบังคับเรือให้ผมหน่อย แล้วเดี๋ยวจะสอนผ่านวิทยุนี่แหละ
รับทราบครับ
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วเรากำลังกลับเข้ายาน
รับทราบ กับผมกำลังกลับเข้ายานด้วยเช่นกัน
จะเป็นคอนโซลจอทีวีใหญ่ๆเลย พลาดไม่ได้แน่นอน
โอเคเรากำลังรอคุณอยู่ที่หน้าประตู
รบกวนด็อกเตอร์ กลับเข้าตัวเรือได้เลยพร้อมกับนายช่างดรีม
ทุกคนขึ้นมายัง
กับผมกำลังเข้าสู่ตัวเรือกัปตัน
รับทราบ
เข้าสู่ตัวเรือเสร็จสิ้น
ครับเจอนะครับกัปตัน
โอเคจิมถอยไปหาเจ้าเกเบรียลเลย
เราเข้าไปในยานแล้วเหลืออยู่
โอเคเกเบรียล
ยานกำลังออก
เห็นปุ่มช่องขวาสุดไหม
ขวาสุดครับ
ช่องแรกจะเป็นสวิตช์เปิดโซน่ากดเปิดก่อน
เปิดนะครับ
ช่องสองจะเป็นสวิตช์ manual กับ auto ปรับเป็น auto
ครับผม เปิด auto ครับ
ปรับเป็น auto ปุ๊บเลือกโหมดหนึ่งเพื่อเลือกการขับเรือไปจุดนั้น
หมดหนึ่ง
เดลกี้ 170
industry เนี่ยครับ
อะไรนะ
industry เนี่ยนะครับ
ไม่ใช่มันชื่อว่า maintain position ช่อง 2สวิตช์ปรับเป็น
เรียบร้อย
autopilot คือ ช่องไฟที่2จากนั้นจะมี3หมวดปรับเป็นหมวด 1
กำลังเข้ามาระยะ 90 70
อยู่กับที่ครับ ปรับเป็นอยู่กับที่แล้วครับ
โอเคทีนี้ผมอยากให้คุณบังคับเรือนั้นอ่ะมาอยู่บนหัวเรือผม แต่เอาปากเขียวของคุณอ่ะมาอยู่กับปากเขียวหัวเรือผม
เรือ อย่างนี้นะครับ
ขยับเข้ามาอีก
ไม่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 